มาแล้วค่ะ PCX โฉม 2024 ที่ถามกันเข้ามาเยอะเลยว่ามีกี่สี และก็มีกี่รุ่นนะคะ วันนี้บอกเลยว่านำมาให้ชมแบบครบๆทั้ง 5 สีเลยค่ะ PCX โฉม 2024 นะคะ ตัวนี้ยังเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP พัดเหมือนกับโฉม 2023 เลย แต่ว่าจะมีแค่ Type เดียวนั่นก็คือรุ่นที่เป็น ABS เท่านั้นค่ะ เนื่องจากว่ากฎหมายใหม่ ถ้ารถที่ผลิตแล้วก็วางจำหน่าย ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะคะ จะผลิตเฉพาะโฉมที่เป็น ABS เท่านั้นในรุ่นที่เกิน 160 cc ค่ะ ดังนั้นทำให้ PCX ที่ปล่อยออกมาโฉม 2024 เป็น ABS แล้วทุกคัน โดยให้มาด้วยกัน 5 สี เหมือนกับโฉม 2023 เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเทาแลมโบ สีขาว สีน้ำเงิน และก็สีดำ แต่มีความแตกต่างกันนะคะ ในส่วนของสีแดง ABS โฉมก่อนหน้านี้ เขาจะเป็นแดงด้านถูกต้องไหมคะ แต่โฉม 2024 เขาให้มาเป็นแดงเงานะ นี่อย่างสวยเลย บอกเลยว่าเล่นแสงเป็นอย่างมากเลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบสีแดงด้าน ยังพอมีที่ร้านของเซลล์พี่นกยังพอมีนะคะ ก็ทักมาหากันได้ ราคายังเป็นราคาเดียวกันนะคะ อันนี้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร เดี๋ยวจะบอกตอนท้ายคลิป นี่ให้ดูสีแดงใกล้ๆ ก็ได้ความสวยไปอีกแบบนึงนะคะ สีที่2จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ น้ำเงินนี่ก็จะเป็นน้ำเงินเดียวกันกับโฉม 2023 เลย สิ่งที่แตกต่างก็จะเป็นในเรื่องของ Emblem Sticker นะคะ ซึ่งโฉม 2024 ให้สีทองทุกคัน รวมถึงล้อแม็กด้วยก็เป็นแม็กสีทอง สีต่อมาก็จะเป็นสีขาวและสีเทาแลมโบค่ะ ส่วนสีสุดท้ายจะเป็นสีดำ นี่ สีดำก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ จากดำเงาเป็นดำด้าน ส่วนสีแดงก็เปลี่ยนจากสีแดงด้านเป็นสีแดงเงาเท่านั้นเอง ในเรื่องของเทคโนโลยียังให้มาเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็รถเพิ่งมาลงนะคะ แบบครบๆก็เลยจัดคลิปสั้นๆ ให้ดูเพื่อให้ประกอบการตัดสินใจนะคะ ว่าแบบสีไหนสวยกว่ากัน แล้วก็ใครที่ยังหลงไหลในสีดำเงาโฉม 2023 หรือสีแดงด้านโฉม 2023 จะได้มีเวลาในการหารถนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ยังมีที่เซลล์พี่นกจะมีเป็นสีแดงด้าน แต่สีดำเงาหมดแล้วทั้ง 5 สีที่จอดอยู่ตรงนี้พร้อมให้ทุกท่านจับจองเป็นเจ้าของแล้วกับราคานะคะ บอกเลยว่าเงินสดชาญยนต์ขายเท่าราคาแนะนำค่ะ อยู่ที่ 93,900 บาทค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคาเงินสดขายเท่าราคาแนะนำอยู่ที่ 93,900 บาทค่ะ แต่รีบหน่อยนะคะ ราคาโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ย ไม่มั่นใจทักมาถามเซลล์พี่นกหรือทักถามที่ชาญยนต์ทุกสาขาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูกันแบบสั้นๆเนาะ คลิปต่อไปจะเอารายละเอียดแต่ละสีมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดติดตามกันเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ